แนะนำยางที่ใช้กับรถเกษตรนะคะ ตรงนี้นะคะมีทั้งขอบ เก้า ขอบ สิบ ขอบ สิบสอง แล้วก็ขอบ สิบสี่ นะคะ อย่างเช่นตัวแรกตรงนี้นะคะ เป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามคูณสิบจุดห้า ขอบ สิบสอง นะคะ เราวางเปรียบเทียบให้ดูกับยางเบอร์ ยี่สิบหกคูณสิบสองขีดสิบสอง นะคะ ทั้งสองเบอร์นะคะ จะเห็นได้นะคะว่าตัวนี้ใหญ่กว่าหน้ากว้างมากกว่าประมาณเกือบสามนิ้วนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ ตัวนี้ใช้กับกระทะล้อขอบ สิบสอง นะคะ จะต้องใช้เป็นกระทะผ่านะคะ หรือว่าใช้เป็นแม็กหน้ากว้าง เจ็ด นิ้วถึง เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ใช้กับรถเกษตรนะคะ รถมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตร หรือว่าใส่ล้อหลังของรถกระป๋อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางขอบ สิบ นะคะ เบอร์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบ นะคะ โดยทั่วไปเราจะใช้เป็นยางล้อหน้าของรถตุ๊กๆสามล้อนะคะผ้าใบหกชั้นรับน้ำหนักได้ดีราคาย่อมเยานะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ เป็นยางเบอร์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสอง ยางดอกบรรทุกนะคะ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ผ้าใบสิบชั้นนะคะรับน้ำหนักได้ดีถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งล้อนะคะ เราสามารถใช้เป็นยางของรถกระป๋อได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นยางล้อหน้าของรถตุ๊กๆสามล้อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยางตัวนี้นะคะ ดอกยางค่อนข้างใหญ่นะคะ มีความทนทานนะคะ แต่ก็แลกกันด้วยเสียงของยางก็อาจจะดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าทนทานแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางเบอร์ หนึ่งสองห้า ขอบ สิบสอง นะคะ ยางไซส์เล็กนะคะของขอบ สิบสอง นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ กว่าเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ความสูงพอๆกันกับยางขอบ สิบ นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นขอบ สิบสอง นะคะ ใช้กับกระทะล้อขอบ สิบสอง นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นยางล้อหน้าของรถตุ๊กๆสามล้อนะคะ ตัวนี้ ไซส์กระทัดรัดนะคะไซส์กระทัดรัดมากๆนะคะ ตัวนี้ ถัดไปนะคะจะเป็นยางเบอร์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสอง ลายกอไก่นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะใช้งานเหมือนกันนะคะ ใช้เป็นยางของรถกระปอนะคะ หรือว่าเป็นยางล้อหน้าของรถตุ๊กๆสามล้อนะคะ แตกต่างกันที่ดอกยางนะคะไซส์ยางขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ระยะราคาของยางก็เท่ากันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ผ้าใบมากกว่านะคะ ตัวนี้ผ้าใบน้อยกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าดอกยางตัวนี้เขาก็จะเล็กกว่านิดนึงนะคะ เสียงก็จะเบากว่า ส่วนตัวนี้เขาดอกยางใหญ่นะคะ เสียงก็จะดังมากกว่านะคะ ถัดไปด้านหลังสุดนะคะ เป็นยาง ดอกก้างปลานะคะ เบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นที่นิยมนำไปทำเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ เพราะว่ายางไซส์ใหญ่นะคะ รับน้ำหนักบรรทุกได้ดีนะคะ วิ่งได้ทั้งทางดินและทางลาดยางนะคะ ตัวนี้นอกจากยางเบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ แบบนี้แล้วนะคะ เรายังมียางหน้ากว้างนะคะ เบอร์ หกจุดห้าศูนย์ ขอบ สิบสี่ นะคะ กว้างกว่านี้ประมาณเกือบสองนิ้วนะคะ ใช้กับล้อใช้กับกระทะเหล็กขอบ สิบสี่ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ สามารถทักแชทแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ชอบเป็นยางดอกเรียบ ยางดอกบรรทุก ยางดอกกอไก่ หรือว่ายางดอกก้างปลานะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็ยังมีอีกหลายไซส์นะคะ ทั้งขอบ สิบสาม ก็มีนะคะ ยางดอกเรียบก็ยังมีให้เลือกอีกหลายแบบนะคะ ต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ